สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาท่านมาพบกับรถขุดเล็กยี่ห้อ Wacker Neuson นะครับซึ่งวันนี้เราจะพามาพบกับน้องเล็ก ET08 นะครับซึ่งฟังก์ชันของเขามีอะไรบ้างมาติดตามรับชมกันเลยครับอันนี้นะครับสำหรับชุดควบคุมนะครับของรถขุดรุ่น ET08 นะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะสามารถ control ได้ง่ายๆเลยครับซึ่งมันจะอยู่ตรงด้านหน้าของผู้ขับขี่เลยครับเริ่มแรกเลยครับก้านสีแดงที่ท่านเห็นอันนี้คือตัวที่ใช้ในการ ล็อกหรือปลดล็อกระบบไฮดรอลิกของรถนะครับถ้ายกขึ้นแบบนี้คือระบบไฮดรอลิกจะไม่ทำงานครับคือล็อกอยู่ถ้าวางลงก็คือปลดล็อกพร้อมทำงานนะครับต่อมาคู่กลางครับ สำหรับควบคุมตัวเดินครับตีนตะขาบฝั่งซ้าย control ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวา control ฝั่งขวาถ้าดันขึ้นหน้าคู่กันรถจะเดินหน้า ดึงถอยหลังรถจะถอยหลังนะครับคู่กัน2ตัวต่อมาเป็นระบบจอยสติ๊กครับซ้ายขวา จะเหมือนกับรถขุดคันใหญ่เลยตัวนี้ของเรา Wacker จะเป็นระบบ CAT นะครับหรือระบบ SAE ก้านตัวนี้นะครับ เป็นตัวควบคุมใบมีดดันดินถ้าดันไปข้างหน้าก็คือเอาใบมีดลง ถ้าดึงถอยมาข้างหลังก็คือยกใบมีดขึ้นนะครับรถของเรานะครับมีระบบไฮดรอลิกติดตั้งมาจากโรงงานได้เลยสามารถเลือกโหมดได้ด้วยครับว่าเป็นทิศทางเดียวหรือ2ทางถ้าจะเป็นทิศทางเดียวให้ท่านหมุนลงมาทางนี้ สำหรับหัวเจาะถ้าหากท่านใช้หัวคีบสามารถใช้เป็นแบบ2ทางแบบนี้ได้ครับอีกโหมดหนึ่งสำหรับควบคุมทิศทางน้ำมันว่า จะเอาไปควบคุมตัวใบมีดดันดินหรือขยายฐานล้อด้านนี้คือใบมีดดันดินด้านนี้คือควบคุมระยะฐานล้อครับอีกแป้นหนึ่งที่อยู่บริเวณเท้าขวาของผู้ขับขี่นะครับตัวนี้เป็นแป้นสำหรับควบคุมชุดสวิงบูมนะครับแป้นตัวนี้จะถูกออกแบบมาให้มีสปริงเพื่อคอยเก็บเอาไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ขับขี่เหยียบโดนโดยไม่ได้ตั้งใจเพื่อป้องกันอุบัติเหตุระหว่างการทำงานครับต่อมานะครับก็จะมาในส่วนแป้นเหยียบทางฝั่งเท้าซ้ายของผู้ขับขี่นะครับซึ่งตัวนี้จะใช้ในการควบคุมระบบไฮดรอลิกไลน์นะครับที่ต่อมาจากโรงงานเลยออกแบบมาให้มีกลไกสปริงเพื่อเก็บแป้นเหมือนกันนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเหยียบโดยไม่ตั้งใจสำหรับห้องเครื่องนะครับสามารถเปิดง่ายๆด้วยตัวคนเดียวเลยครับ ทาง Wacker Neuson ได้ออกแบบให้ง่ายต่อการดูแลรักษาและซ่อมบำรุงนะครับ เริ่มแรกนะครับจากระบบกรองอากาศของเครื่องยนต์นะครับตรงนี้เปิดขึ้นมาเราสามารถเปิดฝานี้ทำความสะอาดได้เลยง่ายๆจุดที่2ครับถังพักหม้อน้ำ เราสามารถเติมน้ำหม้อน้ำได้โดยง่ายครับอันนี้เป็นหม้อน้ำนะครับต่อมาครับจุดเช็คน้ำมันเครื่องระดับน้ำมันเครื่องสามารถเช็คได้ด้วยการดึงก้านนี้ขึ้นมาเลยครับ สำหรับกรองน้ำมันเครื่องอยู่นี้นะครับส่วนอันนี้คือกรองดักน้ำของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับสำหรับจุดนี้นะครับนี่คือจุดเติมน้ำมันไฮดรอลิกนะครับซึ่งจะอยู่ทางด้านหลังของรถ สามารถใช้หกเหลี่ยมไขออกมาได้เลยครับเปิดฝาได้เลย สำหรับตัวนี้นะครับนี่คือถังเติมน้ำมันดีเซลนะครับซึ่งถังน้ำมันดีเซลตัวนี้มันจะถูกซ่อนเอาไว้อยู่ใต้ฝากระโปรงเมื่อเวลาฝากระโปรงมันปิดนะครับ สามารถเปิดง่ายๆอย่างนี้เลยครับในจุดนี้นะครับด้านหลังรถจะมีตาแมวนะครับสำหรับดูระดับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับซึ่งโดยปกติแล้วควรจะอยู่ที่กึ่งกลางตาแมวครับในส่วนของใบมีดดันดินนะครับสามารถปรับระดับความกว้างได้นะครับด้วยการย้ายรูสลักพินตัวนี้ สามารถทำได้ง่ายๆเลยครับสามารถปรับให้สอดคล้องกับระยะตีนตะขาบรถได้เลยครับสำหรับวิ่งเข้าพื้นที่แคบ